เรื่องจริงนะ
เลยเหรอ
เลยเรื่องจริงแม้
เลยเหรอ
เออ
เขาลืมมาว่าเมื่อกี้เลย
เออ
เออ
ใครคะใครคะ
แถวนี้เลยเนี่ย
ก็ก็ก็มีค่ะ
ลืมมาว่าเออ
มีแล้วก็มีคนที่เราคบมาสักพักแล้วค่ะ
อืม
เออแต่เหมือนคนไม่ค่อยได้เห็น
ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยได้อะไรอย่างงี้
ใช่จริงๆอ่ะเดียไม่ได้ปิดเลยนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบเปิดหรือว่าลงรูปอะไรกันแต่ทุกอย่างยังไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยปกติเลยค่ะ
อืม อืม
แต่อาจจะคนไม่ค่อยสนใจหรือว่าเราใส่แมสบ้างไง
อ่า เออ
อืม
เราพรางตัว
อืม
อืม
เวลาเราไปเราพรางตัวไหม
เรา จริงๆเดียไม่ได้พรางตัวนะ แต่บางทีไม่ได้แต่งหน้าไงเราก็จะใส่แมสแต่วันไหนถ้าหน้าสวยเราก็เปิดหน้าก็ม
เออ เออ เอี
เออแต่
ใช่ค่ะ
อ
ไม่ค่อยไม่ไม่มีภาพหวานหรืออะไรโพสต์ลงในโซเชียลให้แฟนๆได้
อืม
ใช่ค่ะ
เห็นนะคุณ
มันเหมือนกับว่า พอเราไม่เคยโพสต์เรื่องอะไรแบบเนี้ยค่ะ เดียก็เลยเริ่มชินกับกับตัวเองอะค่ะในการที่จะโพสต์โซเชียลลงแต่แบบอัปเดตเรื่องงานหรือไลฟ์สไตล์ของเรา เราก็เลยไม่ค่อยลงอะไรที่เป็นความรักเท่าไหร่อะค่ะ
แล้วคุณถ่ายรูปคู่กันบ้างไหม
โอ้ได้ถ่ายรูปคู่มีเป็นพันเลย
เออ
โอ้มีพันเลย
แต่ไม่ลงเวลาเลยนะ
แต่ไม่ลงเออ
<laughs> ไม่ลง
หรือว่ามี
เกรงใจอะเกรงใจเขา
มีไอจีคู่ของกันและกันฟอกันสองคนอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่
หลุมไหมหลุม
เขาไม่เล่นไอจีด้วยค่ะ
เออ อ่า
เหมือนเขาก็ไม่ค่อยเสพโซเชียลด้วยเลยทำให้คนสืบยาก หรือว่าไม่ค่อยเห็นเขาในโซเชียลอะค่ะ
เออ เออ จริงๆเขารู้ไหมว่าแบบว่าเอ้ยแฟนเขานี่คือแบบออกสื่อบ่อยนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เขาก็น่าจะรู้อยู่นะคะแต่ว่าแรก
เออ
ๆเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราเป็นดาราหรือเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
หรอ
อืม
คือเขาอาจจะรู้ว่าเป็นนักแสดง แต่เขาไม่เคยเสพผลงานเลยอะค่ะเขาเขาไม่เคยดูงานละครไทยเลยอะเศร้าไหม <laughs> แต่มันเป็นเรื่องที่ดีนะ
เออเออ เออ
เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมาเกิดการหึงกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
เออแสดงว่าทุกครั้งเวลาเธอจะรับบทอะไรเธอต้อง
ใช่ เขาไม่
ให้เขาดูก่อนไหมหรือว่ารับเลย
ไม่ต้องเขาไม่สนใจทั้งสิ้นเขาบอกเธอทำไปเลยฉันไม่รู้เรื่อง ไม่ดู
ไม่สนใจเลยสิ
เออ เออ
เขาไม่เสพอะค่ะใช่ไม่เสพเท่ากับไม่ต้องรับรู้ไม่ต้องซีเรียสเออ
อืม อืมอืมอย่างอย่างอย่างดาราบางคนก็จะมีข่าวแบบอ่ะกับคนนู้นคนนี้พระเอกคนนู้นคนนี้จิ้นกันแฟนเราก็จะไม่ว่า
ค่ะ ไม่ว่าไม่รู้สึกอะไรเข้าใจ
อืม แล้วเพื่อนเขาไม่ส่งให้เขาดูบ้างเหรอว่านี่มีข่าวคนนี้
ก็ส่งแต่เขาก็ อืมนั่นแหละสิไม่แล้วเขาก็ดูไม่เป็นอะไรอะค่ะ
เออ
แต่เขาเลือกที่จะไม่ถามเธอเลยเหรอคุณ
เออ
ไม่เพราะว่าคือบุคลิกของเดียเองอะเดียดูเหมือนแบบเขาก็ไว้ใจแหละ เราก็ไม่ใช่เป็นคนแบบเหลาะแหละ หรือว่าทำอะไรให้ต้องกังวลนะคะเหมือนตัวเราเองเราก็ชัดเจนก็เลยไม่ค่อยมีอะไรให้กังวลอะเออ
อืม
เป็นอย่างนั้นมากกว่าค่ะ
เออ
พวกเราดูเหมือนคบกันนิ่งๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไหน เออ
ใช่จริงค่ะ ก็นิ่งๆจริงๆก็
อืม
อืม
เลยไม่มีใครรู้เลย
อยากอยากให้รีวิวคู่ของเธอหน่อยสิ
เออ
<laughs> อุ๊ย
ดียังไงอ่ะ
รีวิวเหรอยากเลยอ่ะเขาก็เหมือนแบบเข้ากันได้ตรงที่ว่าเราคุยกันรู้เรื่องอะค่ะแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็รับฟังความความคิดเห็นของเราเวลาเราเห็นเขายิ้มรู้สึกว่าเออเขาเป็นความสุขของเราได้แค่นั้นเลยอะหรือคือเราเห็นเขาแล้วเราไม่เหนื่อยแล้วก็สบายใจเท่านั้นเลยอะค่ะ
เออเขาน่ารักตรงไหน อืม เออเออจริงๆมี plan แบบจะมองไปถึงอนาคตกันบ้างไหม
อืม โอ๊ยของเดียเหรอคะจริงๆก็ยังเรื่อยๆนะคะอยากแบบให้เราดูแลกันและกันให้ดีก่อนนะตอนนี้แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้รีบเร่งอะไรด้วยเดียก็รู้สึกว่าเดียยังเด็กอยู่เลยเดียเด็กไหม
อืมอืม อืม เด็ก
หมายถึงว่าเรารู้สึกว่าอายุเราอะมันมันโตขึ้นเรื่อยๆแหละแต่เราอะรู้สึกว่าเรายังอยาก
เออ
อยากวิ่งเล่นอยากไปเที่ยวคนเดียวอยู่อยากแบบไปอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นไลฟ์สไตล์ของเราอะค่ะ
เออ เออ
แต่จริงๆเขาโตกว่าเราไหมคะ
เออ เขาโตกว่าเราเยอะอยู่อะค่ะ
เออแล้วอย่างตัวเขาเองเขาอยากไหมอยากแบบวางแผนอนาคตแล้วมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
เดียก็ไม่แน่ใจอะแต่เดียก็คิดว่าเขาก็คงน่าจะอยากแต่เขาอะอาจจะยังไม่อยากจะมาพูดอะไรให้กดดันเราอะค่ะเพราะเขาก็น่าจะรู้ว่าณตอนนี้เราก็ยังทำงานอยู่แล้วก็งานของเราก็ก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะแบบ
อืม อืม อืม
ไปถึงขั้นนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หรือว่าถ้าเกิดปุ๊บปั๊บมาอย่างนี้แล้วคุณ
อุ๊ย
คุณคุณจะพร้อมไหมล่ะครับคุณ
ยังไม่รู้เดี๋ยวก็รอดูในอนาคตว่ายังไง
เออ
เออกี่ปีแล้วเดียวคนนี้
<laughs> สามปีกว่าๆค่ะสามปีครึ่งประมาณเนี้ยค่ะ
อืมอืม
เอออาทงอาถรรพ์นะคุณ
พ่อแม่ก็รู้จักกันใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
พ่อแม่ก็รู้จักกัน
ใช่ค่ะก็พ่อแม่ก็เจอกันทั้งสองฝ่ายแล้วล่ะค่ะ
อุ้ย
เอ้ยไม่ใช่สิเดี๋ยวนะ
อ่ะ
ดูจริงจังนะเจอกันทั้งสองฝ่ายเออ
เราอะ เราอะเราอะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่
<laughs>
<laughs> เราเจอพ่อแม่เขาส่วนเขาก็มาเจอพ่อแม่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าทางบ้านที่อยู่อุดรค่ะทางบ้านที่อยู่อุดร
อ่าก็คือต่างคนต่างรู้จัก อืมอืม
ก็คือผู้ใหญ่รับรู้
แต่ก็แต่ก็ผ่านเลขสามกันมาแล้วสามสามห้าเจ็ดเก้าเลขเลขอาถรรพ์
รับรู้ อ๋อ อ๋อเหรอเลขอาถรรพ์
เออ
อืมก็ผ่านมาแล้วนะคะก็ทะเลาะกันจนเข้าใจ
อืม อืม
ที่เขาเคยทะเลาะกันหนักอยู่เหมือนกันเนาะคุณ
ใช่ ก็ทะเลาะกันเป็นเรื่องจุกจิกอะค่ะจริงๆมันไม่มีปัญหาใหญ่ๆที่แบบคือพื้นฐานแล้วเขาเป็นคนดีอะค่ะจิตใจดีเท่านี้คือโอเคเลยคือเราทะเลาะกันเรื่องเล็กน้อยแบบโมโหหิวหิวข้าวเราช้าอะไรอย่างเงี้ยเราแต่งตัวช้าคือมันเป็นไร้สาระมากมันเป็นอะไรที่แบบมันปรับกันได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออก
อืม โมโห เออ
เออเออ
ไหมคะ
เราเชื่อไหมเรื่องเลขอาถรรพ์เนี่ยคุณ
เออไม่รู้เหมือนกันนะคะคือเดียก็พยายามทำทำแบบความสัมพันธ์ให้ดีที่สุดเดียไม่ได้แบบไปยึดติดว่าเอ้ยมันจะเกิดเรื่องไม่ดีแล้วอย่างเงี้ยเดียพยายามไม่คิดอะค่ะก็ปล่อยไปตามชีวิตของเราในแต่ละวันอืมใช่ค่ะ
อืม อืมอย่างอย่างคู่เราถ้าสมมติเป็นเรื่องการแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยจะแบบฟ้าผ่าไหมจะหรือจะต้องเปิดตัวก่อนว่าคนนี้คือแฟนฉันอะไรอย่างงี้
เออ
โอ้ยเดียตอบไม่ได้เลยอะคือเดียก็ยังไม่รู้จังหวะชีวิตของเดียว่าเดียจะลงรูปไว้ไหมนะมันก็
เออ
มันก็เป็นจังหวะที่เรากำลังคิดอยู่หรือว่าอาจจะ
อืม
รอให้ถึงจุดนั้นเลยแล้วได้เห็นพร้อมกันไปเลยอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะก็เดียก็ไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันว่า
อ่าเห็นพร้อมกัน อืม
เดียจะอยากลงรูปตอนไหนมันเป็น feel แหละแต่ตอนนี้เดียยัง happy กับแบบนี้แล้วเดียก็
เออ
เดียเขาเรียกว่าไงอะเหมือนเขาอะเป็นคนนอกวงการอะค่ะถ้าเกิดว่าเรามาลงรูปแล้วแบบมีคนวิพากษ์วิจารณ์เดียเกรงใจเขาเพราะเขาไม่ได้มีเกราะตั้งรับเหมือนพวกเราอะที่แบบจะมานั่งวิจารณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบเนี้ยมีความสุขกว่าแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องดราม่าไม่ต้องเครียดด้วยอืม
อืม อืม เออแสดงว่าวาเลนไทน์นี้ไม่เห็นอาจจะเห็นแค่มือกับดอกไม้
<laughs> เอาอยากเห็นมือกระดอกไม้เหรอเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเก็บไปคิดเป็นการบ้านเออ
เออ เออ เออ
ค่ะ
โอเคค่
โอเค
ค่ะขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ